สารคดี มังกรเครา เบียร์ดดราก้อน มังกรเคราเป็นสัตว์เลื้อยคลานซึ่งจัดอยู่ในวงศ์ของกิ้งก่า เป็นสัตว์ที่มีต้นกำเนิดจากทวีปออสเตรเลีย โดยอาศัยอยู่ในภูมิภาคที่แห้งแล้ง เช่น ทะเลทราย และพื้นที่แห้งแล้งอื่นๆ ซึ่งภูมิประเทศที่พวกมันอาศัยอยู่นั้นมีสภาพแวดล้อมที่ร้อนและแห้ง แต่พวกมันสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้ดี ลักษณะทั่วไป มังกรเคราเป็นกิ้งก่าขนาดกลางที่มีความยาวประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เมื่อโตเต็มวัย ซึ่งตัวผู้มักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย ตัวมังกรเคราจะมีลำตัวแบนราบ มีขาค่อนข้างสั้น และมีหางยาว ที่สามารถช่วยในการทรงตัวและเคลื่อนไหว ความโดดเด่นที่ทำให้พวกมันได้รับชื่อว่ามังกรเครา มาจากหนามที่มีเอกลักษณ์คล้ายหนามบนลำคอของมัน ดูคล้ายเคราโดยเฉพาะเมื่อมังกรเครารู้สึกถึงการถูกคุกคาม หรือถูกกระตุ้น มันจะพองส่วนคอออกและทำให้หนามเหล่านี้ชูขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่ามันตัวใหญ่ขึ้น สีของมังกรเครานั้นหลากหลายตั้งแต่สีเหลืองอ่อน สีส้ม สีน้ำตาล หรือสีเทา ซึ่งสีของมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อยตามสภาพแวดล้อม หรืออารมณ์ของมัน เช่น เมื่อมันรู้สึกเครียดหรือโกรธ พฤติกรรมการดำรงชีวิต มังกรเคราเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมค่อนข้างสงบ และใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในเวลากลางวัน โดยจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอาบแดด เพื่อรับความร้อนจากแสงแดด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการย่อยอาหาร และระบบการทำงานของร่างกาย เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์เลือดเย็นจึงจำเป็นต้องอาศัยแรงความร้อนภายนอกในการรักษาอุณหภูมิร่างกาย พฤติกรรมที่น่าสนใจของมังกรเคราคือ การพองคอและเปลี่ยนสีที่บริเวณเคราเมื่อรู้สึกถึงการถูกคุกคาม การพองคอช่วยให้มันดูใหญ่และน่ากลัวมากขึ้น ซึ่งเป็นวิธีป้องกันตัวจากศัตรู นอกจากนี้มังกรเครายังมีพฤติกรรมการกวักมือที่ใช้แสดงถึงการสื่อสารกับมังกรเคราตัวอื่นๆ เช่น แสดงการยอมรับหรือการทักทาย อาหารและการล่า มังกรเคราเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ ในธรรมชาติ อาหารหลักของมันจะประกอบไปด้วยแมลงต่างๆ เช่น จิ้งหรีด ตั๊กแตน และด้วง นอกจากนี้ยังสามารถกินพืชผักผลไม้และดอกไม้ได้ด้วย โดยในบางครั้งมังกรเครายังล่าหนูหรือนกเล็กๆ เป็นอาหาร สำหรับมังกรเคราที่ถูกเลี้ยงในกรง อาหารที่ให้มักเป็นจิ้งหรีดหรือแมลงที่มีแคลเซียมสูง และผักสดเช่น ใบผักบุ้ง แครอท หรือฟักทอง การให้สารอาหารที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพของมังกรเครา เพราะการขาดแคลนแคลเซียมอาจทำให้เกิดโรคกระดูกเปราะ วงจรชีวิต มังกรเครามีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปี แต่บางตัวที่ได้รับการดูแลดี อาจมีอายุยืนถึง ยี่สิบ ปี วงจรชีวิตของมังกรเคราเริ่มต้นจากการฟักตัวออกจากไข่ โดยแม่มังกรเคราจะวางไข่ไว้ในหลุมทราย และปล่อยให้ไข่ฟักตัวเองในธรรมชาติ มังกรเคราเด็กจะต้องเอาตัวรอดด้วยตนเองทันที หลังฟักออกมาจากไข่ มันจะเรียนรู้การล่าและการหลบหนีจากศัตรู จากประสบการณ์ตรง เมื่อโตเต็มวัย มังกรเคราจะเข้าสู่ช่วงสืบพันธุ์ โดยฤดูกาลสืบพันธุ์มักเกิดในช่วงฤดูฝนที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ การเลี้ยงในบ้าน มังกรเคราเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและยุโรป เพราะพวกมันมีนิสัยสงบและง่ายต่อการดูแล สำหรับการเลี้ยงในบ้านสิ่งที่จำเป็นคือการจัดหาที่อยู่อาศัยที่มีอุณหภูมิและแสงสว่างที่เหมาะสม ต้องมีแหล่งความร้อนเพื่อให้มังกรเคราสามารถอาบแดดและรักษาอุณหภูมิร่างกายได้ นอกจากนี้ยังต้องมีที่พักที่สามารถหลบซ่อนตัวได้เมื่อมันรู้สึกไม่ปลอดภัย การเลี้ยงมังกรเคราในบ้านตัวเองต้องให้ความสำคัญกับการจัดการสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับธรรมชาติที่สุด เช่น การใช้หลอด ยู วี บี เพื่อจำลองแสงแดด การสร้างพื้นที่สำหรับอาบแดด และการจัดหาพื้นที่ให้มังกรเคราสามารถปีนป่ายหรือซ่อนตัวเพื่อความสบายใจ สถานภาพและการอนุรักษ์ ในธรรมชาติมังกรเคราไม่ได้ถูกให้จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ แต่การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยและการคุกคามจากนักล่าตามธรรมชาติ เช่น งูและเหยี่ยว อาจส่งผลกระทบต่อจำนวนประชากรในบางพื้นที่ อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมหลากหลาย ทำให้มังกรเครายังคงสามารถดำรงชีวิตและสืบพันธุ์ได้ดีในธรรมชาติ บทสรุป มังกรเคราเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ทั้งในด้านรูปลักษณ์และพฤติกรรม ไม่เพียงแต่มีความสามารถในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย แต่ยังมีความสามารถในการสื่อสารกับมนุษย์ได้ผ่านพฤติกรรมต่างๆอีกด้วย นั่นทำให้มังกรเคราเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจและเป็นที่รักของผู้เลี้ยงหลายคน ทั้งนี้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลที่ถูกต้อง ก็เป็นสิ่งสำคัญในการเลี้ยงมังกรเคราให้มีสุขภาพดีและมีชีวิตที่ยืนยาว